สวัสดีครับ วันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ก็ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกครับ ก่อนไปก็วัดความดันก็ตัวล่างก็สูงนิดหน่อยครับ ไปถึงบ่ายสองก็นั่งรอครับ เดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลครับ ก็มี หก ขั้นตอนหลักๆครับ ขั้นแรกก็มาเช็คข้อมูลก่อน เสร็จแล้วขั้นที่สองก็ไปวัดความดัน ผลความดันมาก็โอเคนะครับ ตัวล่างก็ปกติตัวบนก็ปกติก็ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงวัยนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นก็มาที่โรงพยาบาลนี้กันมากครับ โรงพยาบาลนี้เป็นศูนย์ใหญ่เลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่เยอะมาดูแลกันเยอะมากเลยครับ โอ้แจ๋วจริงๆครับ ที่สามก็กรอกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็มานั่งรอครับ มานั่งรอเพื่อจะฉีดขั้นที่สี่ครับ เป็นขั้นฉีดวัคซีนโควิดครับ ฉีดวัคซีนแอสตราซิเนกานะครับ อันนี้ก็ถ่ายภาพรวมๆให้ดูนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วรอบ บ่ายสองโมงนะครับ คนก็ฉีดเริ่มกลับกันแล้วครับ ก็ดูเลยเก้าอี้ว่างแต่จริงๆคนเยอะนะครับ มาฉีดวันนี้ โอ้โห แจ๋วจริงๆครับ บริการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พอเสร็จก็เข้าฉีดวัคซีนแล้วครับ นี่แหละครับว่าขั้นตอนขั้นที่สี่ฉีดวัคซีนครับ โอ้โห มัวแต่แอคท่าถ่ายรูปไม่ทันรู้เลยครับฉีดเสร็จแล้วครับ โอ้โห พยาบาลฉีดได้ดีมากครับ นิ่มมาก ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ โอ้แจ๋วจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ มาเถอะครับ ฉีดวัคซีนป้องกัน ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับ แล้วขั้นที่ห้าก็ไปรับใบนัดครั้งต่อไปเข็มที่สองครับ ก็ นัดเข็มที่สอง ยี่สิบเก้า กันยาหกสี่ครับ เป็นขั้นที่หกขั้นสุดท้ายนั่งรอดูอาการนะครับ ประมาณ สามสิบ นาที ก็ดูว่ามีอาการอะไรไหม ก็ที่ฉีดมาก็รู้สึกก็น่า ความรู้สึกก็ตึงๆนิดหน่อยครับ ไม่ถึงกับมีอาการร้ายแรงครับ ก็สบายดีครับ โอ้แจ๋วมากเลยครับ สนุกครับ มาเถอะครับ มาฉีดกันนะครับ ทีมงานแจกน้ำดื่มผสมวิตามินนะครับ รอบต่อไปก็เป็นรอบบ่ายสามโมงนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ สวัสดีครับ